ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันนะครับนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนที่ตัวเกมนะครับได้มีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะมีใครนะทุกคนที่จะนำทัพมาในแพ็คของ Player of the Week หลังการอัปเดตในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีใครกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันนะครับนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าที่เรียกกันว่าเป็นแพ็คของผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งแพ็คปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุไปนะครับเป็นแพ็คของการ์ดเขียวแบบนี้ทุกคนซึ่งจริงๆนะครับมันจะมีการ์ดม่วงด้วยนะครับแต่ว่าผมเปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนแพ็คเขียวก็คือจะหมดอายุเช่นกันนะครับทุกคนใครยังไม่ได้เปิดเหมือนผมก็สามารถไปเปิดกันได้เลยนะครับ และเรามาดูนี่ทุกคนตัวเกมเขาได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมด 3 เงาเลยด้วยกันนะครับเงาแรกทุกคนเป็นเงาของทีมชาติอังกฤษครับทุกคนมาตรงกลางเลยนะครับผมแล้วก็ซ้ายมือเป็น ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายคือทีมชาติของแคนาดานะครับ ทุกคนพอจะรู้ไหมครับว่า 3 เงานี้นะครับจะเป็นใครกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้นะทุกคนผมหาข้อมูลมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเงาแรกของทีมชาติอังกฤษก่อนเลยทุกคนก็คือเป็นแน่นอนแหละครับว่าโคพาเมอร์ทุกคนที่ซัดไป 4 ประตูนะครับสำหรับโคพาเมอร์ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับก็อาจจะมาพร้อมกับไอเทม booster ทุกคนในสีเสื้อของ สิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับคนในส่วนของค่าพลังต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาเป็นธงชาติญี่ปุ่นก็คือเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นเคียวโตะนากามูระนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ประมาณ 91ถึง93 นะครับ และคนสุดท้ายคือเป็นเงาจากทีมชาติแคนาดาใช่ไหมครับนั่นก็คือโจนาธานเดวิดตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนอันนี้ก็มาพร้อมกับไอเทม booster นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ 3 นักเตะที่ตัวเกมได้มีการยืนยันเงามาและผลก็คือจะนำทัพโดย 3 คนนี้นะครับแล้วก็อีก 8 คนที่เหลือนะครับต้องไปรอลุ้นเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับทุกคนที่จะมาพร้อมกับ 3 นักเตะ 3 คนนี้หรือว่าจะมาในแพ็คพร้อมกับ 3 คนนี้นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับคนเรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็คือมี1อีเวนต์นะครับที่เกี่ยวกับแพ็คของ Player of the Week นะครับก็คือเป็นอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีก็คืออันนี้คน ล่าสุดนะครับเป็นทัวร์เวนต์ของ National Team นะครับเป็นรูปภาพของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็คือเป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับทุกคนการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับก็ใครยังไม่ได้เคลียร์เหมือนผมนะครับก็สามารถ รีบไปเคลียร์กันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เคลียร์แล้วนะครับก็รอเคลียร์อีเวนต์ใหม่หลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รอเปิดนักเตะฟรีกันได้เลยนะครับ ก็ทำการอัปเดตให้ประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ คิดว่า 3 คนนี้นะครับชอบใครกันบ้างหรือว่าอีก 8 คนที่เหลือนะครับ จะมีใครมาพร้อมกับ 3 คนนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.